สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถบ้านสภาพพร้อมใช้งานเจ้าของขายเองราคาไม่แพงมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Mazda 323 เป็นตัวโพรเทคปี 2000 เกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันล้วน ภายในสะอาดกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบวิทยุซีดีใช้ได้ แอร์เย็น รถคันนี้เจ้าของบอกว่าสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานทุกวัน เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างไม่มีปัญหาอะไร แอร์เย็น ยางใหม่4เส้น รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 24,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ
มันไม่ได้เป็นคนทีเดี๋ยวกูบีบให้นี่